MAIPAI Model เป็นแนวคิดในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นโดยเอาไม้ไผ่ที่พบได้มากในบริเวณโรงเรียนบ้านบึงมนูญวิทยาคาร เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในรายวิชาท้องถิ่นของเราเรื่องไผ่ โดย MAIPAI Model มีองค์ประกอบดังนี้ M Material วัสดุ A Attitude ทัศนคติ I Intellect ภูมิปัญญา P Process กระบวนการ A Ability ศักยภาพ I Innovation นวัตกรรม โดยแนวคิดในการสร้าง MAIPAI Model ได้แก่ 1. วงกลม ที่สื่อถึงการทำงานร่วมกันและเชื่อมโยงกัน 2. พื้นหลังเป็นภูเขาเพื่อสื่อถึงเขาไผ่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านบึงมนูญวิทยาคาร 3. ต้นไผ่ ไม้ไผ่ แสดงถึงบริเวณเขาไผ่และโรงเรียนบ้านบึงมนูญวิทยาคารนั้นมีต้นไผ่เยอะ ซึ่งได้นำมาเป็นแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และเป็นโมเดลที่ใช้ในการเรียนการสอนเรื่องไผ่ 4. รัศมีดวงอาทิตย์ 6 แฉก แสดงถึงการตื่นรู้ของนักเรียนทั้ง 6 ด้าน เมื่อได้รับการเรียนการสอนโดยใช้ MAIPAI Model 5. สีน้ำตาลเหลือง คือสีประจำโรงเรียนบ้านบึงมนูญวิทยาคาร ดังคำที่กล่าวว่า น้ำตาลเหลืองเลื่องชื่อคือเผ่าพงษ์